ตัวตะปุ่มตะป่ำ
อืม
ครับ
อ่ะอันนี้เพิ่งเกิดเหรอคะ
ครับผมนี่เขาก็ตัวขึ้นมาเรื่อยๆครับอันน้อยๆนะครับ นี่ครับ
เหมือนปลวกไหม
ครับ ประมาณ
หยดหยดน้ำ
หยดน้ำ
อันนี้หยดลงมาค่ะ
ครับหยดลงมาแล้วสะสมครับ นี่ครับอย่างเงี้ย
มันหยดไม่เท่าไหร่แต่อันมันผุดขึ้นอ่ะเนาะ
คือ
ครับ
อันนี้นะ ถ้าดูไปแล้วก็คือ เป็นการเอา น้ำจากข้างบนเนี่ย ละลายภูเขาหินปูนมากับน้ำ แล้วก็
จับตัว
มาจับตัวกันเรื่อยๆอีกหน่อยข้างบนก็จะ
ครับ
ก็จะก่อนลงก่อนลงก่อนลง เพราะว่ามีการนำพาของแข็งโดยน้ำเนี่ย ลงมาสู่ข้างล่างกลายเป็น พวกหินงอกหินย้อย แคลเซียมก็จะลงมาด้วย ตัวนี้ก็แสดงให้เห็นถึงว่า ธรรมชาติยังทำงานอยู่ ระบบการถ่ายเทแร่ธาตุยังทำงานอยู่ การก่อตัวของ หิน ของเม็ด หินงอกหินย้อยยังเกิดขึ้นอยู่ ถ้ามองวันนี้ก็มองว่าเป็นปะการังบก คือปะการังในถ้ำ รูปร่างคล้ายคลึงกันทีเดียว โอเคครับ
นี่ครับ